BYD ATTO สาม เช็คใหญ่ แปดหมื่น กิโลเมตร เช็คอะไรบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง และมีอะไรเสียบ้าง มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์จากช่อง Mind Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ เนื่องจากว่ารถ BYD ATTO สาม ของผมเนี่ยนะ คันสีฟ้าที่เราทุกคนเห็นกันเนี่ย ตอนนี้ขับมาถึง แปดหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ และแน่นอนว่าในการขับมา แปดหมื่น กิโลเมตรเนี่ย มันต้องเข้าเช็คใหญ่ หนึ่ง รอบครับ เข้าเช็คใหญ่นะครับ รอบ แปดหมื่น กิโลเมตรเนี่ย มันแตกต่างกับรอบ สองหมื่น กิโลเมตร เอ่อ สี่หมื่น กิโลเมตร หกหมื่น กิโลเมตรอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังเลยทีเดียวครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ผมพารถเข้าไปเช็คที่ศูนย์สงขลาที่อยู่อำเภอหาดใหญ่ ตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็เหมือนเช่นเคยครับ มีของกินเยอะนะ ที่นั่งก็สบายดีนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ผมพาไปเช็คใหญ่นะครับ ก่อนจะเช็คเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เขาก็มาบอกกับเราคร่าวๆก่อนว่าวันนี้เนี่ยจะเช็คอะไร และจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยที่จะบอกก็คือว่า ถ้าเราไปเช็คใหญ่รอบ แปดหมื่น กิโลเมตรเนี่ยนะ เราต้องใช้เวลาในการเช็คนะครับประมาณ สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่าการเช็คใหญ่ครั้งนี้เนี่ยตรวจหมดทุกระบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะ เอาเป็นแบบตัวสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ไม่สำคัญก็จะข้ามไปนะครับ ก็อารมณ์เหมือนเหมือนกับว่าตรวจเช็คพวกน็อตนะ พวกสวิตช์พวกเบรกนะครับ ไฟรอบคัน พวงมาลัยบังคับเลี้ยวช่วงล่าง พวกเพลายึดขับลูกหมากยางหุ้มนะครับ ช่วงหน้าช่วงหลังตรวจสอบยางนะครับ สลับยาง สลับยางนี้เราต้องเสียเงินเองนะครับ ประมาณ สองร้อยสิบสี่ บาทเนาะ เพราะว่าเป็นค่าถ่วงล้อนะครับ แล้วก็การตรวจสอบพวกบานพับประตูนู่นนี่นั่นนะครับ ซันรูฟช่วงล่างแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีพวกแบบพวกผ้าเบรกจานเบรกเนาะ ตรวจสอบเช็คท่อน้ำมันเบรกนะครับ ชุดคาลิปเปอร์นะ กลไกบังคับเลี้ยว ตรวจสอบเพลาขับ ตรวจสอบลูกหมากยางหุ้มช่วงล่างหน้าหลัง ตรวจสอบลมยาง รวมถึงระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับ การตรวจสอบศูนย์ตั้งล้อนะครับ การสลับยางนะครับ ตรวจสอบบานพับ การตรวจสอบความหลวมลูกปืน ตรวจสอบสารหล่อเย็นในหม้อพักนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อเย็นมอเตอร์ด้วย การตรวจสอบความชื้นระดับน้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยในคราวนี้นะ แล้วก็มีการตรวจสอบรหัสข้อผิดพลาดในกล่องควบคุมต่างๆ แล้วก็แก้ไขเรื่องต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการปกป้องแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันชุดเฟืองในมอเตอร์ แล้วก็การตรวจสอบการรั่วของระบบขับเคลื่อนหรือรอยกระแทกนะครับ โอ้ เยอะมากเลย อ่า แล้วก็การตรวจสอบความหลวมของชุดไฟแรงดันสูงนะ การตรวจสอบความเสียหายชุดแบตเตอรี่ การตรวจสอบการทำความสะอาดช่องชาร์จ การเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ตรวจสอบไฟรอบคัน ตรวจสอบไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับตั้งค่าไฟหน้าให้ใหม่ด้วยนะ การตรวจสอบการยึดแน่นระบบเลี้ยวบังคับนะครับ สิ่งแปลกปลอมร่องรอยต่างๆก็ตรวจหมดนะ การตรวจสอบการยึดแน่นชุดสายไฟและขั้วต่อนะครับ แล้วก็การตรวจสอบการผุกร่อนของระบบ อี พี เอส นะครับ แล้วก็การตรวจสอบการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าแรงสูงทั้งหมดเลย การตรวจสอบพวกเครื่องปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การตรวจสอบการล็อกฝากระโปรงหน้าและพวกจุดหมุนนะครับ สรุปแล้วที่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ที่เปลี่ยนเนี่ยแน่นอนครับว่า จะมีตัวนี้นะ Air Filter นะครับ Air Filter นี่ก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นน้ำมันอะไรนะ แต่มันคือ Transmission Oil Control นะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็ก็เปลี่ยนไปประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะ ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็อันดับสามนี่ก็คือการเปลี่ยนน้ำมันเบรก หนึ่ง ลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่เปลี่ยนก็คือน้ำมันหล่อเย็นมอเตอร์ ห้า ลิตรนะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้ที่เปลี่ยนมาอ่าก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม บาท แล้วก็ แหวนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ก็ก็ก็สองอันเนาะ อันละ สาม บาทประมาณนั้น ณ ตอนนี้ทุกรายการมันฟรีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน Railway Care เนาะ เราจะสามารถเช็คฟรีไปได้จนถึงระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเงินเองแล้วนะครับ สรุปเลยก็คือการเช็ค แปดหมื่น กิโลเมตรในครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างกับ สองหมื่น สี่หมื่น อย่างไรนะครับ ก็ที่ผมได้ชี้ไปให้ดูเลยนะครับ ก็คือว่าระยะเวลาในการตรวจเช็คเนี่ยมันนานมากยิ่งขึ้น ครั้งก่อนๆมันประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยที่มันต่างจากทุกครั้งนะ มันก็คือการเปลี่ยนถ่าย Transmission Oil Control นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะ น้ำมันหล่อเย็นมอเตอร์นะครับ แล้วก็แหวนรองเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ซึ่งอันเนี้ยจะต่างกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะเปลี่ยนแค่พวก Air Filter อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเช็ค แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ทีเนี้ยผลของรถของเราเนี่ยมีอะไรที่เสียบ้าง มีอะไรที่มันไม่ปกติบ้าง แล้วก็มีอะไรที่มันต้องซ่อมนอกเหนือจากนี้บ้างนะครับ ผลสรุปก็คือไม่มีฮะ รถของเรายังคุณภาพดีมันมันมันแค่หนึ่งปีเองนะครับ แล้วก็การ test แบตเตอรี่เนาะ อันนี้แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ ก็ยังอยู่ในสุขภาพที่ดีอยู่ก็คือยังยังยังกู๊ดอยู่นะครับ ยังใช้ได้ดี แรงดันมันไม่ต่ำกว่า สิบสอง นี่ถือว่ายังดีอยู่นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ลูกเล็กนะ เอาล่ะหลายๆคนคงสงสัยว่า อ้าว คราวนี้มันฟรีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราคำนวณแล้วจริงๆเนี่ยเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเช็คใหญ่ทุกๆ แปดหมื่น กิโลเมตรเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมก็คิดมาให้ทุกคนแล้ว เผื่อบางคนเนี่ยนะขับเกิน หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรแล้ว ครั้งต่อไปก็ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ยเราจะได้รู้คร่าวๆว่าเราจะต้องเสียเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้เลยดีกว่าเรามาบวกกันให้เห็นเลยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ ค่าแรงเนาะชั่วโมงละ ห้าร้อย สี่ชั่วโมงครึ่ง สี่จุดห้า คูณ ห้าร้อย อ่าเท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เฉพาะค่าแรงนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย Air Filter เนาะก็ สองเก้าเก้าจุดสองห้า บาท อ่าบวกไป แล้วก็บวก Transmission Oil Control นะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทบวกไป อ่ะค่าแรงเมื่อกี้นะ สองสองห้าศูนย์ บวกไปอ่านะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือน้ำมันเบรก หนึ่ง ลิตรนะครับ สี่สี่หนึ่ง บวกไป แล้วก็น้ำมันหล่อเย็นมอเตอร์ ห้า ลิตรนะครับ ห้าสี่สามจุดสามแปด บวกไป แล้วก็แหวนรองนะครับ เจ็ดจุดห้า อ่า สรุปถ้าเกิดว่าเราจะเข้าศูนย์เช็คใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเปลี่ยนตามนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบสองบาทแปดสิบแปด สตางค์นะครับ อ่ะ แต่เราอาจจะลืมไปนะ มันต้องบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ สี่พันหกร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์นะครับ เอาละครับ นี่ก็คือการพารถ BYD ATTO สาม ของเราเนี่ยไปเช็คใหญ่รอบ แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเองนะ ราคามันจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย กว่าบาทนะครับ เรียกได้ว่าไม่ถึง ห้าพัน บาท ซึ่งก็เหมือนที่ทุกคนคาดการไว้นะครับ เพราะว่ารถ อี วี เนี่ยค่า maintenance มันถูกจริงๆนะครับ ราคามันประมาณเท่านี้ ตอนที่เราพารถเข้า สองหมื่น กิโลเมตรเนี่ยก็ราคาประมาณพันกว่าบาทนะ สี่หมื่น กิโลเมตรประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่เช็คใหญ่ แปดหมื่น กิโลเมตรยังไม่ถึง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าไปเทียบกับรถน้ำมันเนาะ ซึ่งเราเคยขับมา สอง คัน แน่นอนว่าในการเช็คใหญ่แต่ละรอบเนี่ยก็หลักหมื่นมีให้เห็นนะครับ เราก็จะเห็นไปแล้วว่ารถ อี วี เนี่ยค่า maintenance เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกจริงๆ แต่มันก็ยังสรุปมากไม่ได้ เพราะว่านี่เพิ่งเป็นปีแรกนะครับในการใช้รถ อี วี ของเรานะ ใครจะไปรู้ว่าปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่เนี่ยมันอาจจะมีอุปกรณ์อะไรภายในที่เสียและเราต้องเปลี่ยนมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับในปีแรกที่เราใช้รถ อี วี มานะครับ และนี่ก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่อยากรู้ว่ารถ อี วี ถ้า maintenance ใหญ่จริงๆในระยะ แปดหมื่น กิโลเมตร หนึ่งแสน กิโลเมตรเนี่ยเราต้องเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วเขาตรวจเช็คอะไรบ้าง คลิปนี้ก็ได้บอกกับทุกคนให้ได้รับรู้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมกรจากช่อง มายรีวิว ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ